อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถยนต์ทั่วไปและรถบ้านสุดล้ำ เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรายละเอียดครบถ้วน และนี่คือรีวิวรถบ้าน Mazda รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกคนรอคอย Mazda Motorhome สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสะดวกสบายและสไตล์การขับขี่แบบสปอร์ตในแบบฉบับของ Mazda ตัวรถออกแบบให้มีความเรียบหรูดูทันสมัย ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวเส้นสายตัวถังโค้งมนรับกับแอโรไดนามิก และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ สีตัวรถมีให้เลือกทั้งแบบเมทัลลิกและด้าน โดยเฉพาะสีแดง Soul Red Crystal ที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ มิติตัวถังของ Mazda Motorhome สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ความยาวประมาณ หกจุดสาม เมตร ความกว้าง สองจุดหนึ่ง เมตร และความสูง สองจุดเก้า เมตร ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างขวางสำหรับการเดินทางไกล ตัวโครงสร้างถูกพัฒนาบนแชสซีแบบโมโนคอกที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่ง รองรับการใช้งานทั้งบนทางเรียบและทางลูกรัง โดยมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระด้านหน้าและด้านหลังที่ให้ความนุ่มนวลตลอดการเดินทาง ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เน้นการใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้พื้นไม้ลามิเนตและการตกแต่งด้วยโทนสีอ่อนให้ความรู้สึกอบอุ่น มีพื้นที่พักผ่อนที่แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน ทั้งเตียงคู่ขนาดใหญ่ห้องนั่งเล่นพร้อมโซฟาที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงเสริมได้ โต๊ะรับประทานอาหารขนาดสี่ที่นั่งและห้องน้ำแบบ full size ที่มาพร้อมฝักบัวแยกโซนเปียกแห้ง ฟังก์ชันในห้องโดยสารครบครันด้วยจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียง Bose รอบทิศทางลำโพง แปด จุดเพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้เหมือนอยู่ในบ้าน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทั้งส่วนหน้าและหลัง และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C พร้อมระบบไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ และ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระจายทั่วห้องโดยสาร ในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลัง Skyactiv D ขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบดีเซลให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้มั่นใจในทุกเส้นทางแม้ต้องขับผ่านเส้นทางที่ท้าทาย การประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ ระบบความปลอดภัยที่ Mazda จัดเต็มในรุ่นนี้ได้แก่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่สามารถมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ Mazda ยังใส่ใจในด้านความยั่งยืนโดยมีรุ่นย่อยที่รองรับเชื้อเพลิงไบโอดีเซล และในอนาคตมีแผนที่จะพัฒนารุ่น Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษในการเดินทางไกล จุดเด่นอีกอย่างคือระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยเสริมพลังงานให้กับระบบไฟฟ้าภายในตัวรถ สามารถใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นได้โดยไม่ต้องเปิดเครื่องยนต์ Mazda Motorhome สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตบนถนน ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีทันสมัยและฟังก์ชันภายในที่ครบครันตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความประหยัดอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งสไตล์และประสิทธิภาพ Mazda Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดฝากกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆก่อนใครเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ